สนับสนุนโดย ปตท.สผ.นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย
ท่านผู้ชมคะอีกสิ่งประดิษฐ์หนึ่งนะคะที่เราอยากจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมรู้จักนะคะเจ้าของผลงานก็คือพันเอกธวัชชัยกาญจนรินทร์ผู้ช่วยผู้อำนวยการกองอุบัติเหตุและเวชกรรมฉุกเฉินโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าท่านเป็นหัวหน้าโครงการวิจัยอุปกรณ์ถ่ายทอดสัญญาณภาพและเสียงในเหตุการณ์ชนิดพกพาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากจะทราบว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะคะที่ได้รับรางวัลผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางการทหารด้านยุทโธปกรณ์ของ
ครับ
ปีห้าห้าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าในวันภูมิปัญญานักรบไทยเนี่ยค่ะตรงนี้เนี่ยเอ่อท่านมีเหตุจูงใจอะไรถึงได้ประดิษฐ์เจ้าเครื่องนี้มาและเจ้าเครื่องนี้ทำงานยังไง
ครับผม ครับ
ค่ะ
เหตุจูงใจก็คือว่าตอนที่เราไปช่วยเหลือผู้ป่วยนะฮะที่อยู่นอกโรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ในรถพยาบาลเนี่ยเราก็เราก็อยากจะแพทย์ที่อยู่โรงพยาบาลก็เห็นเหตุการณ์
ค่ะ
ในประเทศไทยเราเนี่ยแพทย์จำนวนน้อยมากที่ออกไปรถพยาบาล ก็จะมีพยาบาลมีเจ้าหน้าที่ประจำรถพยาบาล
ค่ะ
บางทีเขาเกิดมีปัญหาเราก็จะได้เห็นแล้วก็สั่งการรักษาได้ทันฮะ
อืม ค่ะ
เราก็เลยอยากคิดว่าอยากเราอยากจะเห็นเหตุการณ์ด้วยครับก็เลยทำอันนี้นี้ขึ้นมา
อืมค่ะ ค่ะจากมูลเหตุจูงใจแบบเมื่อกี้นะคะเราก็ได้มาประดิษฐ์
ครับ
สิ่งประดิษฐ์อันนี้ขึ้นมาซึ่งคืออะไรแล้วก็สามารถใช้งานยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ คืออย่างนี้นะครับ หลักการของเครื่องนี้นะครับ ง่ายๆนะคิดถึงโทรศัพท์ คิดถึงทีวีวงจรปิด เราใช้ที่บ้านเราใช้ไม่ได้
ค่ะ
เพราะอะไรทำไมถึงใช้รถไม่ได้ เพราะมันขาดไฟ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะ กับมันขาดสัญญาณอินเทอร์เน็ต
อืม
หรือว่าอยู่ที่บ้านเราต้องใช้ Wi-Fi ที่บ้านใช่ไหมทีนี้พอรถเคลื่อนที่ไปเราจะเอาสัญญาณจากไหน
ค่ะ
หลุดประตูนอกบ้าน สิบ เมตรก็ไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีตัวสร้าง
ไม่มีแล้ว
Wi-Fi ครับตัวเนี้ย
อืม
เรียกว่า MiFi หรือ My Personal Network ที่เราซื้อกันตัวละ สี่พัน ใช้ iPad iPod iPhone อะไรต่างๆนะฮะ
ค่ะค่ะ
เรา
ก็คล้ายๆซิม
มันมีซิมอยู่ในนั้นครับผมนะฮะแล้วก็เปิดนะฮะมันก็จะให้สัญญาณ
มันมีซิมในนั้นค่ะ ค่ะ
มันจะให้มา
อืม
ห้า จุดนะฮะในละแวกใช้ได้
ค่ะ
ห้า เมตรแต่โอเคสำหรับนี้เราก็พอแล้ว
ค่ะ
เพราะเราอยู่ใกล้กันแค่นี้ครับ
อ๋อค่ะ
นะ และแบตเตอรี่เราก็ใส่แบตเตอรี่ไป
อืม
แบตเตอรี่ลิเธียมขนาด
อืม
หนึ่งหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์นะฮะ
ใช้งานได้กี่ชั่วโมงคะ
ถ้าชาร์จเต็มที่ใช้งานได้ หก ชั่วโมงครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราสามารถถ้าใช้งานต่อเนื่องเราสามารถเสียบปลั๊กติดไว้กับที่เขียงบุหรี่หรือติดกับไฟบ้านที่ก็ใช้งานได้ตลอดไปครับ
อืม อืม ค่ะ
เวลาที่เราเปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์นะครับเนี่ยเวลาปิดอยู่นะครับ
ค่ะ
เวลาใช้งานก็คือว่าเราก็เปิดสวิตช์นี่นะปึ๊บปึ๊บ
อืม ค่ะ
ไฟ อันหนึ่งก็จะเข้ากล้องนะ
อืม
ไฟตัวหนึ่งก็จะเข้า MiFi ครับ
ค่ะ
เรากด MiFi เปิดนะฮะ
ค่ะ
สัญญาณ MiFi ก็จะ มีมาละนะแล้วหลังจากนั้นกล้องจะเชื่อมระบบอัตโนมัติครับ
ค่ะ อืมค่ะ
การดูเราก็ดูที่ไหนได้โดยนะฮะเอาใส่คอมพิวเตอร์ที่เราที่เรามีโปรแกรมอยู่แล้ว ซึ่งโปรแกรมนี้ก็ฟรีครับ
อืม
สามารถดาวน์โหลดได้
อืม ดาวน์โหลดได้เลยมีมีโปรแกรมที่สำเร็จรูปอย่างนี้อยู่แล้วเราก็ดาวน์โหลดมาเลย
ครับ ครับ
ค่ะอืมและเครื่องนี้มีการ
ครับ
ใช้งานจริงหรือยังคะ
อ่าอันนี้ใช้งานมาสามเดือนแล้วครับใช้งานสามเดือนก็ใช้ในคนไข้ประมาณสามสิบกว่ารายครับ
ค่ะ ค่ะ
ทาง ทางเราได้ใช้งานจริงมากจนสามารถที่จะในไปตีพิมพ์ในวารสารต่างประเทศได้สองวารสารครับในในระดับที่เป็นวารสารของของนานาชาตินะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งเราก็ใช้ในผู้ป่วยได้หลายหลากครับผู้ป่วยอุบัติเหตุผู้ป่วย
อืม
การดูคนไข้เนี่ยเราก็ดูตั้งแต่ที่เกิดเหตุหรือแม้กระทั่งใน
ค่ะ
ไอ ซี ยู นะ ไอ ซี ยู เนี่ยเราก็สามารถติดตามได้ระบบ
ไม่มีปัญหาในเรื่องระบบกวนกันอะไรใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ใช้ได้ประโยชน์ในการแพทย์ได้หลายๆอันราคาเท่าไหร่คะ
ณตอนนี้รุ่นนี้ที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือ สองหมื่น บาทครับ
เท่านั้นเองเหรอคะ
ครับ
อืม
แต่มันเป็นงานฝีมือเหมือนกันนะก็ใช้เวลาเป็นวันนะ
ค่ะ ค่ะในการที่จะทำใช่ไหมแต่ความท้าทายมันคือที่จะคิดเอาส่วนประกอบต่างๆมาทำให้มันสามารถใช้งานอย่างที่เรานั่นได้เนี่ยแล้วมันก็ไม่มีที่ไหนในโลกที่เรายังเคยเห็นแบบนี้
ในการแกะนะฮะ ครับ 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 ครับเราเราสามารถผมคิดว่าผมกล้าที่จะพูดอย่างนี้ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เราลอง search อินเทอร์เน็ตดูอะไรดูที่แล้วปีที่แล้วผมก็ไปประชุมที่งาน
อืม
tele telemedicine ของโลกงานระบบโทรเวชก็ไม่มีไม่มีการนำเสนอในระบบนี้มาก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะโหก็สมกับรางวัลชนะเลิศนะคะผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางการทหารด้านยุทโธปกรณ์จริงๆดูเป็นอุปกรณ์ที่ น่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นการทหารทางการแพทย์แล้วก็ทางพลเรือนนะคะแหมพูดอย่างนี้แล้วพลเรือนหลายคนก็คงจะอยากจะได้เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งประดิษฐ์อย่างนี้นะคะเราก็จะสามารถต่อยอดคือตอนนี้ใช้กี่ตัวในปัจจุบันคะแล้วเราจะเพิ่มไปอีกอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับ ตอนตอนนี้เรามีใช้อยู่สี่ตัวนะครับแต่ว่าผู้บังคับ
ค่ะ
บัญชาระดับสูง
ค่ะ
สั่งเลยว่าสิบตัวให้หน่วยนี้อีกสิบตัวให้หน่วยนี้ซึ่งเราเราคงคง
อ๋อ ออเดอร์กันไปเรียบร้อยแล้ว
ครับเราคงไม่บอกว่าว่าว่าไปที่ไหนบ้างอะไรบ้างครับ
ค่ะไปหน่วยไหนแต่ว่า กำลังจะไปใช้ทางการทหารอย่างเป็นรูปธรรมเลยอืม
ครับ ครับแล้วก็มีมีมูลนิธิด้วยครับมีมูลนิธิที่รับส่งคนไข้อะไรอย่างนี้นะฮะก็ก็ก็มีอันนี้อันนี้ไม่ได้อยู่ใน
มูลนิธิ อืม ค่ะ
ในนั้นยี่สิบตัวครับ
ค่ะ
ส่วนการทหารแล้วอันนี้ขออนุญาต
แล้วถ้าสมมติว่าโรงพยาบาลอื่นๆที่ไม่ใช่โรงพยาบาลพระมงกุฎ
ครับ
อยากจะได้แบบนี้ได้ไหมคะ
เราบอกวิธีแล้วไงครับ
อ๋อเขาก็ไปสามารถเราก็คือเผยแพร่เพื่อสามารถให้เป็นสาธารณประโยชน์ไปเลยอืม
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับเราเราเผยเผยแพร่หลักการเขาควรจะต้องทำเองด้วยตัวเขาเองแล้วเขาจะ
รู้วิธีการ
รู้วิธีการเขาจะได้มีปัญหาในการซ่อมในการเปลี่ยนซิมในการอะไรทุกอย่างแล้วเขาอาจจะได้พัฒนาได้ดีกว่า
อืม อืม ค่ะ
กว่ากว่าเราก็ได้ครับ
ค่ะค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะพันเอกธวัชชัยกาญจนรินทร์ผู้ช่วยผู้อำนวยการกองอุบัติเหตุและเวชกรรมฉุกเฉินโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ท่านผู้ชมคะผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางทหารโดยทหารเนี่ยน่าภาคภูมิใจมากนะคะและสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เวลาของรายการสถานีความคิดหมดลงแล้วค่ะดิฉันสวิญญานุ่นพันลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ